นะก็ ดูเท่านี้แล้วก็กลับนะบ่อนี้จะเป็นบ่อกลางลานเลยล่ะ กลางลานกลางแอ่งกลางภูเขาเลยนะจ๊ะ สวยงามมากเลย
Sure your neighbours are in the right way.
ถึงที่ท่องเที่ยวบ่อที่ 13 จะบอกว่าระหว่างทางตรงนี้สวยมากๆเลย แต่ว่าตะโพกไปแล้วล่ะ ไปไม่ทันเขา ถอดรองเท้าถอดถุงเท้า
About 2 showers tonight.
ไปไม่ทันเขา คนดูบอกว่าแก่
Right out where the pool. Get up, you cunt. Oh.
You cool?
No. No, because it's fucking.
How big's the hole?
อ๋อ
How big's the hole?
Don't mind
Have many root tree.
Right at the bottom.
<laughs> Oh, lovely. I think good. I think good.
Yeah, break it, look at it. Good.
It's better. It hasn't got a salty taste, just a bit.
Yeah.
That's all right though.
It should look good. Color good. Oh, him come down.
Yeah, look, see the bottom? Look.
Ah, him on.
Look at it. Look.
Put under. Put it there.
Yeah, that's all right. We'll be able to suck enough out of that.
Yeah.
Oh, the people put there for animal, for bird.
No, well, it's only there, just there. We'll get in there.
But the people put for bird.
Yeah, someone's put there for bird or animal.
Yeah.
We can put the cable tie the hose in the bucket.
Yep. Oh, yeah, drop it down.
Put the coil. Yep. Bucket out.
Perfect.
Have the pump here, cable tie that to the thing so it doesn't go in. And then my little stretchy hose will.
Yep.
You going to water the cattle, Bruce?
มาเลยแล้วก็มาถึงกลางใจทะเลเกลือกันแล้วนะจ๊ะ ทะเลสาบของเรา
It's just a big pan, eh?
Yeah.
โอ้ beautiful เป็นทะเลสาบเกลือค่ะทุกคนลงจากภูเขาอีกที ซึ่งเราไม่รู้ว่า ทะเลสาบเกลือหรือว่าอะไรข้างหน้านะมันเป็นภูเขาใหญ่ๆติดกันน่ะ มากเลยนะน่ารักนะที่จังหวัดมา ไปแล้วไม่เห็น Take up.
Pick up.
ทุกคนมาแคมปิ้งเหมือนกันแล้วก็ ช่วยกัน ปรับปรุง ทำความสะอาดบ่อที่ 13 กันอย่างน่ารักเลย
Got him. You can just
คืนที่ 4 ผ่านไปที่บ่อน้ำจุดที่
pack that up.
13 ที่ท่องเที่ยวที่ 13 นะจ๊ะ
We certainly do.
คุณก็
All right, mate.
เพื่อนก็เตรียม
Take it easy, and yeah, I'll give you a buzz a bit later.
เก็บเต็นท์ทุกอย่างแล้วนะคะ นี่ก็ทานอาหารกันเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ ทานแฮมเบอร์เกอร์ แฮมกับไข่
That is still available, and it probably is about
แล้วก็มี กรุ๊ปเที่ยว
when it goes
อีกกรุ๊ปหนึ่งประมาณ
after we fix it. Well, I blow it
กี่คันนะ
so
1 2 3 4 ประมาณ4 หรือ 5 คันนี่แหละค่ะกำลังทำความสะอาดบ่อน้ำบ่อที่ 13 บำรุงรักษาเขานะ มาเที่ยวแล้วก็ทำความดี เก็บทุกอย่างไม่ให้มีขยะ ทิชชูอะไรนี่ใส่กองไฟหมด นะคะ นี่เราเก็บทุกอย่างหมดแล้วขึ้นรถเตรียมพร้อม
Fucking all you buggers up there, he goes, you could be fucking running nuts.
บรรยากาศรอบด้านก็จะเป็นนี่เลย เป็นภูเขาล้อมรอบเลยนะคะ เราก็จะขึ้นแบบภูเขาลูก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 ไปเรื่อยๆนะคะ ขึ้นลูกเขาแบบนี้แบบนี้ลงนิดนึงแล้วก็แบบนี้ตลอดเลย แต่พื้นก็จะเป็นทรายนะคะ ทรายกับหินก้อนใหญ่ แล้วก็คลื่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นพาย ต้นพายโบราณจะแตกต่างนะคล้ายๆต้นสนค่ะ ฉันเห็นลูกหนึ่งแล้วล่ะ นี่ค่ะ I don't I the take out up there is it too tall นี่เขามีต้นลูก อุ้ย look like กรูเลยอ่ะ Look like Gloria.
It really is, yeah. It is.
เออ
It is. That's what these are here too.
อ๋อ
Oh, yeah.
อันนี้ in different look on look big.
This is called a desert oak.
ฮะ
Desert oak.
Desert
Oak.
Desert oak ต้นโอ๊ก Desert oak นะคะ อันนี้ก็จะคล้ายๆต้นเสม็ดเลย ทริปท่องเที่ยวเหมือนเราเลยนะจ๊ะ นี่ก็คล้ายต้นเสม็ดเลยนะคะ
That's what happens when you hang around with us.
Beautiful tree. เดี๋ยวไปดูต้นโอ๊กสิเขามีพันธุ์ไหม เก็บพันธุ์ไปปลูกนะคะ ทุกคน ต้นหญ้าหนามนะแหลมเปียบเลยล่ะ อันนี้พันธุ์เขา พันธุ์เก่ามาก